ภาพยนตร์ก็อดซิลล่าหรือซีรีส์ที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดออกอาละวาดถล่มบ้านถล่มเมืองหรือปะทะกับไคจูด้วยกันเองซึ่งเห็นได้ในฉากแต่ละฉากนี่มาช่างอลังการงานสร้างเหลือเกินครับและวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังของก็อดซิลล่าว่าแท้ที่จริงแล้วเขาถ่ายทำกันยังไงบ้างครับ เริ่มต้นกับขั้นตอนการทำชุดของโซโกอิจิโกจิกันดีกว่าครับซึ่งคอนเซ็ปต์คือตัวนี้มีขนาดและลำตัวอ้วนท้วมกล้ามแขนและใบหน้าที่ดุดันซึ่งทีมงานก็ร่วมกันสร้างส่วนหัวกันก่อนครับ โดยทีมงานได้ใช้ดินปั้นชนิดพิเศษครับโดยการปั้นไปทีละส่วนและเก็บรายละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อยครับ ส่วนต่อมาเป็นมือเท้าและแผ่นหลังครับเห็นได้ว่าแผ่นหลังนั้นมีแม่แบบมาจากโฟมในการสลักไปทีละเล็กทีละน้อยครับ เอาละมาเริ่มขั้นตอนการทำชุดกันดีกว่าครับเห็นได้ว่ามันต้องวัดขนาดจากการเคลื่อนไหวดูเพื่อจะได้สวมอย่างสะดวกสบายในการต่อสู้ และต่อมาก็นำชุดไปแกะสลักเป็นรูปทรงตามแบบครับตัดไปทางด้านของส่วนเท้าส่วนมือและส่วนหางเห็นได้ว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แต่ว่าส่วนที่ยากที่สุดนั้นเห็นได้ว่าจะเป็นลิ้นครับ <laughs> ต่อมาก็กาวยางเนี่ยมาทาบริเวณที่ทำเสร็จครับที่เราต้องการใช้เช่นส่วนลำตัวขาแขนและหัวครับ พอได้เวลาก็ลอกมันออกมาอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังกันพอสมควรครับ จากนั้นก็ชุดที่ได้เนี่ยมาประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างครับ และมาลองเดินใส่ด้านนอกดีกว่าครับว่ามันเดินโอเคไหมแม่มีเพื่อนสำหรับมาดูด้วยครับ <laughs> เอาล่ะมาเริ่มใส่หัวกันดีกว่าครับคราวนี้กลายเป็นก็อดซิลล่าอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแต่ว่ายังก่อนครับปากมันยังขยับไม่ได้เลยคราวนี้ก็ต้องเอาหัวเนี่ยมาลองติดตั้งโปรแกรมการขยับปากดีกว่าครับแม่บอกเลยว่าเฟี้ยวมากขยับได้ด้วย
もうこんぐらいムキになって動くぐらいなもんの方が。
これで川を。
หน้าขยับได้ไม่พอคีบหลังเนี่ยต้องขยับได้ด้วยครับแล้วก็ลาคลาแลแลแล ลาแลแลเข้ามาแล้ว <laughs> คราวนี้ก็อดซิลล่าก็ได้เวลาออกโรงแล้วล่ะครับ
破壊神ゴジラ日本上陸。生き残るのは誰だ。ゴジラ、モスラ、キングギドラ、大怪獣総攻撃。
ขอย้อนไปอีกสักนิดนึงครับกับก็อดซิลล่าปะทะมอนทราในปี 1992 กับฉากที่ตึกถล่มใส่หัวก็อดซิลล่าแม่ถือว่าเป็นฉากอลังการมากเลยครับเรามาลองดูเบื้องหลังกันดีกว่าครับใช่แล้วมันไม่ใช่คนใส่ชุดอะไรหรอกครับโดยทีมงานบังคับหุ่นยนต์ก็อดซิลล่าด้วยสลิงและระเบิดตึกให้หล่นทับใส่ตัวก็อดซิลล่าแบบนี้ครับ คราวนี้เรามาดูเบื้องหลังของ suit actor คนนั้นกันดีกว่า คือฝึกฝึก และต้องแข็งแรงเป็นอย่างมากครับ ในการสวมชุดก็อดซิลล่า
80 キロのゴジラスーツに今日も薩摩さんは入るのです。
และพอเต้นไปสักพักหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับอ้าวล่วงลงไปแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย คราวนี้ทีมงานต้องไปเช็คให้แน่ใจครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ก็น่าจะเกิดจากความเหนื่อยของ suit actor ด้วยครับ จึงทำให้เกิดภาพแบบนี้
そんな父親を見つめる大作君。
ที่จริงมันมีฉากอุบัติเหตุที่มันล้มๆในกองถ่ายมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น Godzilla vs Space Godzilla ในปี 1994 ครับ นี่ก็น่าจะเป็นฉากที่ Godzilla ขึ้นมาจากในน้ำแต่ว่า อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับล่วงไปแล้ว <laughs> อีกงานหนึ่งครับ กับ Godzilla ปะทะกับเดสทรอยาที่งานนี้ Godzilla นั้นตัวกำลังร้อนมากครับกำลังจะระเบิดออกมาแล้ว และโกรธมากด้วย แล้วเดสทรอยาเนี่ยมันโผล่มาแล้วมาเข้ามาแต่ว่าอ้าวล้มไปอีกแล้วครับ พอเสร็จภารกิจของกอซิลล่าเนี่ยพี่กอซิลล่าเนี่ยก็ต้องลงทะเลครับ แต่ว่าอ้าวล้มไปอีกแล้วเนี่ยล้มบ่อยเหลือเกิน ขาอ่อนหรือยังไงเนี่ยเพราะว่าชุดมันหนักเกินไปครับ ก็เลยล้มแบบนี้อยู่ล่ำไปครับ
はラジコンで頭が上下左右に動く。
ไม่หนำใจครับขออีกฉากหนึ่งครับ เป็นฉากที่เดสทอยาลากลูกกอซิลล่าไปแต่ว่าอ้าวชนซะแล้วครับ ผมว่าเบื้องหลังนี้มันกว่าในหนังอีกครับ
ต่อมากับฉากที่กอซิลล่าต้องปะทะกับไบโอรันเต้ที่เห็นได้ว่าหนวดของมันน่ารำคาญซะเหลือเกิน และเรามาดูเบื้องหลังความน่ารำคาญนี้กันบ้างดีกว่าครับ ใช่แล้วคือการให้ทีมงานเอาหนวดมากวนใส่กอซิลล่าครับ ว่าแล้วทำไมกอซิลล่ามันถึงรำคาญ มากับฉากสุดท้ายในคลิปนี้กันดีกว่าครับ เป็นฉากที่กอซิลล่าโผล่มาจากในน้ำเห็นได้ว่าทีมงานต้องใช้พื้นที่ในการถ่ายทำและ blue screen ด้วยครับ คราวนี้กอซิลล่าต้องโผล่มาแล้ว ฉากต่อมาเป็นฉากที่กอซิลล่าเนี่ยพ่นไฟจากปากที่จริงไฟก็ต้องไปใส่ CG เอาครับ แต่น้ำเนี่ยต้องทำกันเองครับกับแบบนี้เลย เห็นได้ว่าพี่ก๊อตของเราเนี่ยต้องเนียนปล่อยไฟล่องหนไปก่อนครับ ฉากต่อมาเป็นฉากที่กอซิลล่าเนี่ยต้องมาปะทะกับพวกไคจูที่น่ารำคาญมาก งานนี้กอซิลล่าต้องโชว์เท่แบบมันๆและมีการสไลด์แบบนี้ด้วย และเบื้องหลังเนี่ยเขาทำกันยังไงครับกับฉากนี้อ๋อ ใช่แล้วคือการใช้สลิงผูกติดกับตัวแล้วสไลด์ไปครับ แล้วก็หันกลับมาแบบนี้อย่างเท่เลยอะ
ที่จริงมันมีฉากแบบนี้อีกมากมายครับ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากให้พวกเราทำอีกเนี่ย อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำต่อ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ <laughs> ช่วยกดหน่อยละกัน
มันมาเด็กแขนอีกแล้วทุกคน เมื่อไหร่เนี่ย เบื่อแล้ว เบื่อ
เอ้ยเอ้ยไอ้ชิบหาย